นางสาวสุภาวดี กูดาอี ชั้นเตรียมอนุบาลหนึ่งทับสองศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ประจำมัสยิดบ้านลาหงา ห้องเรียนคุณครูพี่นะ สัปดาห์ที่ สามสิบหก หน่วยโลกไร้พรมแดน เด็กๆพร้อมหรือยังคะที่จะไปเรียนกับครูหนา ถ้าพร้อมแล้ววันนี้ครูหนามีบทเพลงและคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
เทคโนโลยีทันสมัย หากรู้จะใช้ได้ประโยชน์เหลือเฟือ โทรทัศน์วิทยุไม่น่าเบื่อ เราสนุกทุกเมื่อเลือกดู ให้เหมาะสม กล้องถ่ายรูปช่วยให้เรายิ้มได้ เก็บภาพประทับใจไว้ให้ชายชม อีกคอมพิวเตอร์ยอดนิยม พาให้โลกกลมๆก้าวไปไกลเอ่ย
โลกไร้พรมแดน ความหมาย การสื่อสารหมายถึงการส่งสารไปยังผู้รับผ่านช่องทางต่างๆ การสื่อสารมีทั้งแบบสื่อสารทางเดียว และสื่อสารสองทาง สื่อสารทางเดียว เช่น เด็กๆนั่งดูทีวี ดู ยูทูบ สื่อสารสองทาง เช่น เด็กๆคุยโทรศัพท์กับคุณพ่อคุณแม่ นั่นเองค่ะ
ประเภทของการสื่อสาร การสื่อสารแบ่งได้ตามประเภทดังนี้ โทรศัพท์เป็นการสื่อสารที่นิยมใช้ในปัจจุบัน คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต วิทยุ วิทยุสื่อสาร และโทรทัศน์นั่นเอง ประโยชน์ของการสื่อสารใช้เป็นการสื่อสารพูดคุยติดต่องาน และเรียนรู้ได้
ประเภทและวิธีการสื่อสาร วันนี้คุณครูพลอยจะมายกตัวอย่างวิธีการสื่อสารในแบบต่างๆ ให้เด็กๆได้รู้จักกันนะคะ การเขียนจดหมายหรือการส่งจดหมาย การฟังวิทยุ การพูดคุยสื่อสารกันเมื่อเจอหน้ากัน การดูทีวี หรือการคุยโทรศัพท์ รวมถึงการติดต่อสื่อสารกันทางอินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ค่ะ มารยาทในการสื่อสาร นอกจากที่เด็กๆจะต้องรู้จักประเภทและวิธีการสื่อสารแล้ว เราก็ต้องรู้จักมารยาทในการสื่อสารนะคะ พูดคุยกันด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล พูดคุยด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาไพเราะ หรือการไม่แย่งกันพูด ไม่ตะโกนหรือการไม่คุยเสียงดังในที่สาธารณะ นอกจากเป็นผู้พูดแล้ว เราก็ต้องเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยนะคะเด็กๆ
แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า เจอกันนะคะเด็กๆ